ฮัลโหล
ครับโทรจากวัดลาดประคองธรรมครับ
อ๋อค่ะค่ะ
มีอะไรให้ทางวัดช่วยครับ
คือหนูจะพูดบอกประมาณว่าถ้าหนูเป็นอะไรหนูอยากให้ทางวัดช่วยเหลือหนูได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ ตอนนี้คุณป่วยอยู่เหรอครับหรือว่าเป็นยังไงครับ
หนูป่วยแต่เป็นโรคร้ายแรงคือหนูคือสภาพหนูมันแย่ลงทุกวันและหนูมีลูกชายคนเดียวค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าหนูก็มีแฟนแต่พวกหนูหาเช้ากินค่ำค่ะ
ครับ
มันคือทุกคนยากจนหมดในครอบครัว
ครับคุณพี่
หนูก็เลยอยากจะฝากตัวหนูไม่อยากให้พี่น้องต้องลำบากทุกคนถ้าไปกู้ยืมเงินอะไรอีกมันก็จะเป็นหนี้สินเขามากพูนขึ้น
ครับ
หนูก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าตัวหนูเป็นอะไรไปหนูอยากให้หน่วยงานเขาช่วยเหลือทำศพ ให้หนูฟรีได้ไหมคะ
ได้ครับ ถ้าวันนั้นมาถึงเราจะช่วยเต็มที่ เอาเบอร์ผมนะพี่ เขียน เบอร์ผมแล้วก็เบอร์พี่อีกคนหนึ่งอะพี่ใส่กระเป๋าไว้ ถ้าเกิดวันนั้นเกิดขึ้นจริงๆนะคุณพี่แต่ว่าผมเชื่อว่ามันยังไม่เกิดหรอกแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆพี่ก็
ค่ะ
เอาเบอร์เนี้ยให้ใครก็ได้โทรหาผมเดี๋ยวผมจะไปรับพี่กลับมาที่วัดลาดประคองธรรมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องญาติเยอะเดี๋ยวผมพามาด้วยครับเดี๋ยวขากลับไปส่งครับไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะค่ะ
เป็นกำลังใจให้คุณพี่นะต่อสู้พี่ จะต้องสู้นะครับ
ค่ะเพราะทุกวันนี้หนูสู้กับโรคตัวหนูเองแต่หนูคิดว่ามันใกล้เข้ามาเต็มทีทุกวันมันแย่ลงแม้เราจะทานยาพบหมอ มันก็ไม่ดีขึ้น ถ้าหนูแจ้งโรคไปจะทำให้เจ้าหน้าที่รังเกียจไหมคะ
ไม่ครับไม่เคยรังเกียจครับ
หนูเป็น
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ทุกวันนี้หนูสู้กับมันตลอดทำงานเพื่อเลี้ยงลูกแต่หนูไม่อยากให้ใครมาลำบากกับหนู
ครับ
หนูก็เลยอยาก ให้ศูนย์งาน เขาช่วยเหลือหนูที
ได้ครับพี่ ถึงวันนั้นเดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับผมสัญญาครับ
ขอบคุณมากหนูไม่คิดว่าจะมีหน่วยงานแบบนี้ช่วยเหลือมันคิดว่ามันไม่มีอยู่จริงในประเทศไทย
นี่ครับหลวงพ่อใจดีครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปช่วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้หนูยังมีชีวิตอยู่หนูจะบอกบุญ ตรงนี้ให้กับคนที่ไม่มีญาติพี่น้องหรือคนยากจนหนูขอ เอาตรงนี้ไปบอกคนอื่นๆต่อนะคะ
ได้ครับ เป็นการสร้างบุญครับทำได้ครับ
ค่ะหนูจะได้บอกว่ามีหน่วยงานอย่างนี้อยู่จริงในประเทศไทยยังมีหลวงพ่อยังมีเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยเหลือ
ครับ
เราอย่างน้อยเราตาย เรามีคนใจบุญที่ช่วยเหลือเรา เราไม่ได้ตายคนเดียว
ครับ
ขอบคุณค่ะหนูซึ้งใจค่ะหนูไม่คิดว่าหนูจะได้เจอแบบ เจ้าหน้าที่ที่พูดแบบนี้จริงๆหนูเห็นแต่ในข่าวมีหน่วยงานเข้าช่วยส่งศพปี
ครับ
แต่หนูไม่คิดว่าจะมีหน่วยงานที่ใหญ่ขนาดนี้ที่ช่วยทำทุกอย่างให้กับชีวิตคนหนึ่งที่สิ้นลมหายใจไป
ครับ
เหมือนทำแทนญาติพี่น้องได้เลย
ครับเดี๋ยวไงผมให้เจ้าหน้าที่ ติดต่อไปพี่ถ้ามีสิ่งไหนที่มันช่วยเหลือได้ก่อนนะ ผมก็จะส่งความช่วยเหลือไปก่อนให้พี่ ถ้าวันหนึ่งให้พี่หลับก็สบายใจว่าหน่วยงานนี้ ทำให้ได้จริงๆนะพี่นะ
ค่ะ
ครับได้พี่ครับ
ค่ะแค่หนูฟังแค่นี้หนูก็มีความสุขแล้วหนูนอนตายตาหลับแล้วหนูไม่ต้องมาห่วงว่าญาติจะต้องไปกู้ยืมเงินเขามาทำศพให้หนูจะต้องใช้จ่ายอะไรจะต้องเป็นหนี้เขาทั้งที่เราไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เป็นกำลังใจให้พี่สู้ๆครับแล้วก็มีอะไร โทรหาเบอร์นี้นะเดี๋ยวผมจะกราบเรียนหลวงพ่อถ้าสิ่งไหนช่วยได้ผมก็จะช่วยนะครับ
ค่ะ